รอนุกเกอร์หายเหนื่อยก่อนแป๊บนึง
มันก็มีใครแทนหรอแทนพอแล้ว ไม่มีแล้วไม่มีแล้วแทน
รอนุกเกอร์แป๊บนึง ผมทำผมพอ
มันจะกี่นาทีแล้ว
พี่แทนพอแล้ว
แทนพอยัง รอรออีกรอเทียบรอที่จบแล้ว
เข้าผัก จาก
แต่ว่าใครเป็น ใครเป็น
เออ พี่จ่า พี่จ่าเป็นบอลเดียว ได้
เจอหนักเข้านะหนักเลยทีนี้ หนักตึบเลยนะ แต่ฝั่งนี้ตบเอาตบเอานะเมื่อกี้
โอ้โหตบพี่เต้ยหน่อมันตายนะ
ไปเอง
ไอ้ตะวันอะ
คือ
ตบเอาตบเอา
ตีขอบเมื่อกี้รู้สึกแบบเราโดนบูลลี่ความสูงไหนก็ไม่รู้อะ
เออ เออตัวเล็กตัวน้อย
ก็เลยไม่แล้วคือพอเวลามองไปสองคนนี้ก็เท่ากันใช่ปะแล้วพอมามองคู่ตัวเองก็สูงสูง
ตัวเล็กตัวน้อยแล้วเล่นหน้า
ครับสวนดีมากเลย
รู้สึกอิจฉา ที่บนเนี่ยรู้สึกอิจฉาเพราะว่าแบบทุกคนแบบหุ่นเท่ากันหมดเลย
เท่าหมดเลย
คือถ้าตอนถ่ายรูปอะแล้วให้เสื้ออยู่กลางน่าจะเป็นอย่างนี้
แล้วก็ยืนหน้าคนเดียวแล้วสามคน
ถ้าถ่ายรูปโอเคนะต้องนั่งต้องนั่งอยู่ตรงกลางแล้วให้สามคน
เมื่อกี้ชนะ
แต่พี่มีพี่การ
ชนะได้
ไม่สองคน
ผมพูดได้คำเดียว
เอามันใช่ไหม ใช่ตีกันตะวันเอามันอยู่แล้ว
แก เป็นได้ ได้ ปกติแกจะเป็นคู่กับนิวเข้าลุกปกติแกจะคู่กับ
เฮ้ยนี่หลุดฟอร์มมาเฮ้ย
คู่กับนิว เอ้ย ปกติแกต้องเป็นนิดนึง
แต่เราต่อได้คู่เนี้ย ใครแพ้ประจาน เฮ้ย
เลยดิวด้วย
มีกี่คน
โอ้ยไม่ธรรมดาว่ะตะวัน
นี่ นี่ ใครอีกนิว
ก็หาหาได้สองคนคิวได้อยู่แล้ว
โอ้ยไม่ซื้อละ
ฮะ
คนเดียว
ลูกเกอร์ได้คนนึงแล้วก็คิว ที่การได้
เบียร์
เดี๋ยวคิว
เบียร์
ตามมาดิเรื่องตัวเองเนี่ย
โย่
โอ้ ฟัง
อย่า ได้ มันจะได้ตีแรงแบบนี้
เธอเอาไปเขากินกับได้เห็นเขา
แต่กล้ามผม
เออ
กล้ามกล้ามช่วงหน้าอกวัน
แล้วหัวเข่าขาว
จริง
ดูดิผมฟาดทั้งตัวยังไม่เสียขนาดนี้เลยนะ
จัง ขาว
พอแข่งเสร็จ
คิดว่าน้ำเตอแหละน้ำที่อยู่นู่น
คือเราค่อย พอเพื่อนเล่นก็เลยนะ
กำลังมองอยู่ว่า น้ำที่ไหนอะ
อันนี้มาราธอน ไอ้หวานพักไปก็ พักสองสัปดาห์
บายสวัสดีค่ะ
มามา
สวัสดีค่ะเร็ว
เฮ้ยทำไม เข้าป่า
ค่ะ
ไม่ใช่หรอกมันอยากดูหนึ่งสองอาทิตย์ขนาดนี้หรอ
อาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งชีตีวันเดียว
โอ้ยไม่จบอีกแล้ว
เรื่อง ตี กับคนที่
เธอไปอยู่นู่นน่ะเหรอ
เตรียมเวลาไปก่อน
โอ้ยไม่รีบมาก็ดีอ่ะ
ต้องมาก่อนนี่ ช่วงหกโมงอะโล่งเลยหกโมงครึ่ง
โอ้วะ
หกโมงครึ่งนี่ตียังชิวเลยพวกนี้เขามาวันทุ่มครึ่ง ทุ่มหนึ่ง
พรุ่งนี้มาสองทุ่มก็ดี
โอ้ย เข้า บอกเป็น อื้อหือ
เฮ้ยเน้นมันนี่ว่า เน้นมัน เจอแมตช์ต่างก็เตะเน้นมัน
หน้า คุณหน้าเตะตะกร้อ
หือ แรง
เอานักบอล
อุ้ย
การร้องของเหรอ
เร็ว
ถ้าชนะ มีสี่คนมีตีคนเดียวเดียวแต่ว่า ทำ
โอ้ สาย
ในมุมมองไม่โหดใครมา
สายรับชนะไปนะครับสายบุก
เขาภาพคนเดียว
แพ้
ทำไมร้านไม่เคยรับเธอ
เซตแรกเป็นไง
รัชดาคนเดียว
ชนะไปเซตแรกอ่ะ โอ้ย